สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้พามาชม MU-X Isuzu MU-X วันนี้เดินทางมาติดตั้งตัวแร็คหลังคาเพื่อไว้บรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางท่องเที่ยวนะคะ คันนี้เลือกแร็คหลังคาทรง อาร์ อาร์ ศูนย์ สี่ บี สีดำ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่ง เมตร ความยาว หนึ่งเมตรห้าสิบ เลือกคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีดำนะคะ นี่สวยงามมาก เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ เห็นไหมคะ คานหนาขาตรงรุ่นตัวถาดก็ตรงรุ่นติดออกมาสวยสดงดงามมากๆนะคะ ไม่มีการเจาะตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะคะ สินค้าของ SCR จะไม่มีการเจาะตัวรถ เวลาเรานำถาดออกทุกอย่างก็ยังเป็นรถเราเหมือนเดิมทุกประการ ตัวน็อตที่เราให้ไปในการติดตั้งจะเป็นสแตนเลสแท้ จึงหนาและแข็งแรงและปลอดภัยกับตัวรถของท่านนะคะ นี่ให้ดูสวยงามมากเห็นไหมคะ โค้งเข้ากับตัวรถเลยรับกับตัวรถเลย สวยงามมาก เจ้าของรถเลือกตัวถาดได้สวยสมกับรถจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่หนาและสวยงามมาก แข็งแรงมาก ย้ำเลยว่าแข็งแรงมากๆ งานของเราหนาแข็งแรงนะคะ เป็นอลูมิเนียมเกรดนำเข้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านบนหลังคากันนะคะ อ่า เดี๋ยวพาไปชมด้านบนนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวนะ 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 อ่า ให้ดูเห็นไหม สวยงามมาก ทุกอย่างพออะไรที่มันตรงรุ่น ติดออกมายังไงก็สวยสดงดงามแน่นอน ไม่ต้องกังวลใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ เห็นไหมคะ อ่า สวยงามมาก ตัวถาดเป็นอลูมิเนียมเกรดนำเข้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ย้ำ ตัวคานขวางตัวนี้ทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม มีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินขาจับตรงรุ่นนะคะ หนาแข็งแรงมากนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐม เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ หรือจะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ อ่า เดี๋ยวมีอะไรเราจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ